English for Kids.
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พี่เต่าทองจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับคำศัพท์ภาษาอังกฤษกัน เด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้กันไหมเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลย เรามาเริ่มกันที่ตัวอักษร E กันก่อนนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันว่าจะเป็นคำศัพท์อะไร
E
Exercise.
ออกกำลังกาย
E
Exercise.
ออกกำลังกาย เด็กๆลองอ่านตามพี่เต่าทองนะคะ
E
Exercise.
ออกกำลังกาย
E
Exercise.
ออกกำลังกาย เด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปพี่เต่าทองจะพาเด็กๆไปเขียนตัว E กันนะคะ เด็กๆลองเขียนตามพี่เต่าทองดูนะคะ ต่อไปจะเป็นตัวอักษรตัวอะไรนะ เด็กๆช่วยบอกพี่เต่าทองหน่อยสิคะ ใช่แล้วค่ะ ตัว F นั่นเอง เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันว่าจะเป็นคำศัพท์อะไรนะคะเด็กๆ
F flutes.
ผลไม้
F flutes.
ผลไม้ เด็กๆลองอ่านตามพี่เต่าทองนะคะ
F flutes.
ผลไม้
F flutes.
ผลไม้ เด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปพี่เต่าทองจะพาเด็กๆไปเขียนตัว F กันนะคะ เด็กๆลองเขียนตามพี่เต่าทองดูนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่ได้ฝึกอ่านคำศัพท์และเขียนตัวอักษรไปเรียบร้อยแล้ว เด็กๆอ่านตามและเขียนตามพี่เต่าทองกันได้ใช่ไหมคะ แล้วเด็กๆอย่าลืมไปฝึกอ่านคำศัพท์และเขียนตัวอักษรเพื่อทบทวนกันด้วยนะคะ จะได้เก่งเหมือนพี่เต่าทอง แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะเด็กๆ บ๊ายบาย